สวัสดีครับ ก็มาดูนะครับสำหรับเครื่องกระตุ้นแบตนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวครบนะฮะ อันนี้คือครบทุกรุ่นนะฮะ ครบทุกรุ่นแล้วนะฮะ มีครบหมดตั้งแต่ Infinix อะไรพวกนี้นะฮะ itel Tino นะครับ แล้วก็พวกรวมในส่วนของ Apple Watch ด้วยนะฮะ Apple Watch จนถึง iPhone 16 Pro Max นะฮะ ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ใส่ขั้วเข้าไปนะครับ ใส่ขั้วเข้าไปนะฮะ ใส่ขั้วเข้าไปจะมีไฟสถานะแจ้งว่าแบตเตอรี่เนี่ยเหลือไฟอยู่เท่าไหร่ช่องที่2นะครับ จากนั้นเราค่อยเสียบสายเข้าไปนะครับ เสียบสายชาร์จเข้าไปตรงนี้ ปั๊บ รอสักครู่หนึ่งนะฮะ อันนี้สายเสียบป่ะ สายไฟ ไม่ได้เสียบโอเค สถานะเวลาเสียบเข้าไปจะเป็นสีเขียวพร้อมกับจำนวนแอมป์ที่แจ้งฝั่งนี้นะฮะ จำนวนแอมป์ที่แจ้งฝั่งนี้นะครับ 1.4 แอมป์นะฮะเนี่ยด้านนี้นะครับคือแจ้งจำนวนแอมป์นะครับที่เข้านะฮะ โอเค